ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณเคยพลาดอะไรดีๆในชีวิตไปบ้างไหมครับ สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน วันนี้นะฮะก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาของรายการต้องบอกก่อนนะครับว่าผมอาจจะมีปัญหาในเรื่องการออกเสียงคำบางคำที่อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะวันนี้เนี่ยผมอัดรายการตอนก่อนที่ผมจะนอนนะฮะซึ่งปกติแล้วเวลาที่ผมนอนเนี่ยถ้าผมไม่ลืมนะฮะผมจะต้องใส่ตัวที่ครอบจัดฟันไว้นะครับเพื่อให้ฟันที่ผมจัดไว้เนี่ยมันไม่ล้มนะฮะแต่โดยปกติแล้วผมมักจะลืมนะครับเผอิญวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเราลืมมาหลายวันแล้วเพราะฉะนั้นขอกลับมาใส่อีกรอบหนึ่งละกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็จะมีอุปสรรคในการออกเสียงเบาๆนะฮะสำหรับบางคำเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้กลับมาสู่เรื่องราวที่ผมอยากจะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับเผอิญว่าผมเนี่ยไปอ่านเจอเรื่องราว2เรื่องซึ่งปรากฏว่ามันให้ข้อสรุปที่คล้ายกันเลยนะฮะผมก็เลยขออนุญาตที่จะมาเล่าสู่กันฟังใน episode นี้ซะเลย โดยที่ทั้ง2เรื่องนะฮะก็เกี่ยวข้องกับคำถามนะครับที่ผมถามไปตอนต้นว่าเราเนี่ยเคยพลาดอะไรดีๆในชีวิตไปบ้างหรือเปล่าซึ่งสำหรับใครนะครับที่ได้พลาดสิ่งนั้นไปแล้วนะฮะหรือว่ารู้สึกว่าเราได้เคยพลาดสิ่งดีๆในชีวิตไปนะครับผมอยากจะให้ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูว่าสาเหตุที่เราพลาดสิ่งดีๆนั้นไปเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร สำหรับใครนะฮะที่ยังนึกเรื่องราวที่เราพลาดไปในอดีตไม่ออกนะครับหรือสำหรับใครที่นึกเรื่องราวที่เราพลาดออกแต่ยังนึกถึงสาเหตุไม่ออก ผมอยากจะมาชวนฟังถึงเรื่องราว2เรื่องราวในวันนี้พร้อมๆกันแล้วเราอาจจะได้คำตอบบางอย่างให้กับชีวิตของเราก็เป็นได้ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ สำหรับเรื่องราวแรกนะฮะเขาบอกว่ามันเป็นนิทานนะครับซึ่งผมอ่านดูแล้วนะฮะก็รู้สึกว่ามันเป็นนิทานจริงๆนะครับเรื่องราวเนี่ยก็มีอยู่นะครับว่า ครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะฮะมีพระราชาผู้ปราดเปรื่องพระองค์หนึ่งนะครับต้องการที่จะออกเดินทางเสด็จไปเยี่ยมประชาชนของพระองค์ซึ่งเมื่อเสด็จมาถึงกลางตลาดพระองค์ก็เกิดความคิดอย่างแยบคายอย่างหนึ่งขึ้นมานะฮะว่าพระองค์เนี่ยจะทรงนำหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งมาวางกลางถนนเพื่อที่จะกีดขวางทางเดินของชาวบ้านที่กำลังสัญจรผ่านไปมา เสร็จปุ๊บพระองค์ก็ทรงไปซ่อนตัวนะฮะแล้วก็ทรงคอยสังเกตอยู่ห่างๆทีนี้นะครับระหว่างที่ทรงสังเกตอยู่เนี่ยก็มีชาวบ้านนะครับเดินผ่านไปผ่านมานะฮะมีชาวนาคนหนึ่งนะครับเดินผ่านมาพร้อมกับบ่นอย่างไม่พอใจนะฮะว่าใครนะที่เป็นคนที่นำหินเนี่ยมาวางตรงนี้นะฮะเพราะว่าเจ้าหินก้อนนี้เนี่ยมันกีดขวางทางเดินทั้งของตัวเขาเองแล้วก็ของคนอื่นๆด้วย แต่นอกจากจะบ่นแล้วนะฮะชาวนาคนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็บ่นเสร็จก็เดินอ้อมหินก้อนนั้นไปแล้วก็จากไปอย่างสงบ ต่อมานะฮะก็มีหญิงเลี้ยงวัวคนหนึ่งนะครับเดินจูงวัวของตนเองมาซึ่งเมื่อมองเห็นหินก้อนนั้นนะครับเธอก็ตั้งคำถามนะฮะว่าทำไมหินก้อนนี้ถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ แล้วอย่างนี้เธอจะข้ามหินก้อนนี้ไปได้ยังไง พอพูดเสร็จ หญิงคนนั้นนะฮะก็จูงวัวของเธอเนี่ยเดินหันหลังกลับไปนะครับโดยที่ไม่สนใจที่จะเดินอ้อมมันไปเหมือนกับชาวนาคนแรก จนกระทั่งเวลาผ่านไปไม่นานนะฮะก็มีเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับเดินมาหยุดที่หน้าก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนนี้แล้วก็พยายามที่จะผลักหินไปให้พ้นทางนะครับแต่เนื่องจากกำลังเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยเพราะยังเป็นเด็กอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะผลักหินก้อนนี้เนี่ยให้พ้นทางไปได้ เขาจึงทำได้แค่เดินหันหลังกลับนะครับแต่ไม่ได้หันหลังกลับแบบคุณยายนะฮะหรือว่าผู้หญิงที่เลี้ยงวัวคนเมื่อกี้นะครับแต่เขาเนี่ยหันหลังกลับเพื่อไปชวนเพื่อนๆมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็กลับมาพร้อมเพื่อนๆหลายคนเลยนะฮะแล้วก็เด็กๆตัวเล็กๆพวกนั้นนะครับก็ช่วยกันผลักก้อนหินก้อนนั้นออกไปให้พ้นทางเดินได้จนสำเร็จ ซึ่งเมื่อผลักออกไปเสร็จแล้วนะฮะ พวกเขาก็พบว่าใต้ก้อนหินที่ขวางทางอยู่นั้นนะครับมีถุงใส่เหรียญทองมากมายเต็มไปหมดเลยซึ่งเปรียบเสมือนกับของขวัญจากพระราชาที่ได้ทรงพระราชทานให้กับคนที่เห็นปัญหาแล้วก็แก้ปัญหานั้นจนลุล่วงไปได้ด้วยดี นั่นเป็นเรื่องราวแรกนะฮะอยากให้ทุกคนเนี่ยทดไว้ในใจก่อนครับเพราะว่าผมเนี่ยอย่างที่เกริ่นไว้ว่าไปฟังเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งมานะครับซึ่งก็คล้ายกับเรื่องราวแรกเลยแต่ว่าเขาบอกว่าเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะฮะที่เกิดขึ้นในอดีตมานานแล้ว โดยที่เรื่องราวเขาบอกว่าเป็นเรื่องของนโปเลียนฮิลนะฮะซึ่งอยู่ที่ประเทศอเมริกาซึ่งณจุดนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นจุดที่มีคนค้นพบแร่ทองคำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีคนจำนวนมากนะฮะที่ระดมกันมาขุดทองณบริเวณนั้นโดยที่ชายคนหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่ามิสเตอร์ดาร์บี้นะครับก็คือเป็นหนึ่งในคนที่สนใจมาขุดทองแถวนั้นเขาก็ไประดมนะฮะพวกทุนต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะมาซื้อเครื่องจักรในการที่จะขุดทองบริเวณนั้นเลยนะครับเสร็จปุ๊บขุดไปขุดไปขุดไปนะฮะขุดไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่เจอทองสักที ว่าแล้วนะฮะคุณดาร์บี้เนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะขายนะครับอุปกรณ์เครื่องจักรในการขุดทองทั้งหมดออกไปนะฮะแล้วก็ล้มเลิกความตั้งใจในการที่จะทำเหมืองทองคำต่อไปในที่สุดแต่ว่าหลังจากที่คุณดาร์บี้เขาได้ขายเครื่องจักรออกไปหมดนะครับก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะซึ่งเคยอยู่ในทีมงานของคุณดาร์บี้นี่แหละเขาก็มาดูสถานที่นะครับแล้วก็เขารู้สึกนะฮะว่าในนี้มันต้องมีทองคำสิว่าแล้วนะฮะเขาก็เลยตัดสินใจที่จะไปหาเครื่องจักรมานะฮะแล้วก็ขุดลงไปอีกนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเขาขุดลงไปแค่3ฟุตเท่านั้นเองนะครับก็ปรากฏว่าเขาเนี่ยค้นพบทองคำนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาดีใจมากเลยนะครับในขณะที่คุณดาบี้เนี่ยพอรู้เรื่องนี้นะฮะเขาเสียใจมากๆนะครับเพราะว่าความสำเร็จของเขานะฮะขุมทองของเขาที่เขาตั้งใจที่จะค้นพบเนี่ยมันห่างไปแค่3ฟุตเองแต่ว่าเขาเนี่ยโชคร้ายตรงที่เขาตัดสินใจที่จะหยุดนะครับแล้วก็ไม่ขุดเหมืองทองนั้นต่อไปนั่นเอง ทั้งสองเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับมันให้ข้อคิดนะฮะที่คล้ายกันเลยนะครับก็คือว่าในหลายๆครั้งนะครับที่เราเจออุปสรรคในชีวิตของเรานะฮะหรือว่าเราพยายามไปแล้วนะฮะใส่ความพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ว่ามันยังไม่เห็นผลสักทีนะครับ คนแต่ละคนเนี่ยก็จะมีวิธีในการที่จะรับมือกับปัญหาที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะเหมือนชาวนานะฮะคือว่าเดินเลี่ยงปัญหาไปนะครับไม่แตะก้อนหินนั้นนะฮะแล้วก็เลือกที่จะไปทางอื่นหรือบางคนอาจจะเหมือนหญิงที่เลี้ยงวัวนะฮะก็คือพอเจอปัญหาปุ๊บก็ถอยหลังกลับนะครับก็กลับไปสู่ทางที่เรารู้นะฮะเราคุ้นเคยแล้วก็ไม่เลือกที่จะข้ามก้อนหินก้อนนั้นไป หรือว่าบางคนนะฮะอาจจะพยายามครั้งแล้วครั้งเล่านะครับในการที่จะผลักก้อนหินก้อนนั้นนะครับแต่ว่าเมื่อมันไม่เห็นผลก็ตัดสินใจที่จะล้มเลิกเหมือนกับคุณดาบี้นะฮะที่ขุดลงไปในเหมืองทองที่เดิมเนี่ยครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ว่าก็ยังไม่เจอทองคำที่ต้องการสักทีเพราะฉะนั้นเขาก็ตัดสินใจที่จะเลิก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ความพยายามเข้าไปอีกนิดนึงนะฮะหรือว่าเราหาทางในการที่จะแก้ปัญหาอย่างเด็กนะฮะที่ไปตามเพื่อนๆมาช่วยกันผลักปัญหาหรือว่าอุปสรรคนั้นจนออกไปได้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะค้นพบกับสิ่งที่เราต้องการนะฮะหรือว่าเราสามารถที่จะไปถึงเป้าหมายที่เราฝันไว้ได้ในที่สุด นั่นก็เป็นเรื่องราวนะฮะสองเรื่องซึ่งหนึ่งเป็นนิทานนะฮะอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะครับที่มันอาจจะสะท้อนบางอย่างในชีวิตของเราซึ่งถ้าเกิดว่าเราหลายๆคนนะฮะเคยรู้สึกนะครับอย่างที่ผมถามไปว่าเราเคยพลาดเรื่องดีๆในชีวิตไปบ้างหรือเปล่าผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเหมือนผมนะฮะที่ บางครั้งเนี่ยเรารู้นะฮะว่าเราพลาดบางสิ่งไปเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำจนถึงที่สุด แต่ว่ามันจะน่าเสียดายมากๆเลยนะฮะถ้าเกิดว่าจนถึงณวันนี้แล้วเนี่ยเรายังไม่รู้เลยนะครับว่าเราได้พลาดอะไรลงไปเราอาจจะล้มเลิกบางสิ่งไประหว่างทางจนเราไม่รู้ว่าอีก3ฟุตข้างหน้าครับมันจะมีทองคำรออยู่ ผมหวังว่าทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวในวันนี้นะฮะจะไม่ยอมทอดทิ้งความฝันของตัวเองแล้วก็หันหลังกลับจนกระทั่งเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะฮะว่าเราได้พลาดสิ่งดีๆในชีวิตของเราเนี่ยไปกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว อย่าลืมนะครับว่าครั้งหน้าที่คุณเจอปัญหาคุณเจอก้อนหินนะฮะลองออกแรงผลักมันให้สุดหรือขอความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งลองดูครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนเขาบอกไว้ว่า Strength doesn't come from what you can do. It comes from overcoming the things you once thought you couldn't. ความแข็งแกร่งของเรานะฮะไม่ได้มาจากการที่เราได้ทำในสิ่งที่เราทำได้อยู่แล้วแต่มันมาจากการที่เราสามารถเอาชนะในสิ่งที่เราเคยคิดว่าเราทำไม่ได้ต่างหากครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.